วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงว่าผมเป็นใคร ผมทำอะไรนะครับ และผมเปิด Channel นี้มาเพื่ออะไรนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ ผม Earth Pongsakorn นะครับ หรือชื่อเล่นว่าเอิร์ธนะครับ ที่หลายๆคนรู้จัก ปัจจุบันนะครับ ผมเป็นเจ้าของแบรนด์ Haworthia Garden Thailand นะครับ สวนอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ทำมาได้แล้วทั้งหมดประมาณ 4 ปีครับผม ก็จริงๆ สาเหตุที่ผมมาเปิด Channel นี้นะครับ ก็เพื่อที่จะนำความรู้ประสบการณ์และเทคนิคต่างๆนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ ตลอดที่ผมศึกษา Haworthia มาเนี่ย มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะขายจริงๆ ผมเป็นผู้ขายนะครับ ก็จะมีทั้งออกงานนะครับ รวมไปถึงขายอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่น Facebook นะครับ Instagram นะครับ หรือ LINE อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น Shopee กับ Lazada ด้วย และผมรู้สึกว่า ในเรื่องของข้อมูลหรือเทคนิคในการดูแลการเลี้ยงฮาโวเทียเนี่ยในบ้านเรามันน้อยมากๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากเป็นคนหนึ่งที่ อยากเอาความรู้และประสบการณ์ตรงนี้ออกมาพูดให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆรวมไปถึงลูกค้าของผมนะครับ ได้นำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้นะครับทำให้สามารถเลี้ยงฮาโวเทียได้สวย เลี้ยงฮาโวเทียรอด แล้วก็จะมีพูดในเรื่องของ ชื่อสายพันธุ์ วิธีการดูแลนะครับว่าแบบนี้กับแบบนี้ต่างกันยังไงนะครับ อยากให้ติดตามชมนะครับ ยังไงก็จะพูดผ่าน Channel นี้นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ จริงๆผมเริ่ม ศึกษาเนี่ยแล้วก็เริ่มธุรกิจนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนอยู่ปี 2 นะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้นะครับผมอายุ 25 ปีนะครับ ก็ผมเริ่มศึกษาตั้งแต่ สายพันธุ์ที่ราคาถูกๆนะครับ สายพันธุ์ตามตลาดนัดทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วก็เรารู้สึกว่า สายพันธุ์ที่เราเห็นอยู่ในตลาดเนี่ยมันค่อนข้างมีจำกัดนะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมจะต้องไปศึกษาสายพันธุ์ฮาโวเทียเพิ่ม เพราะว่าผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากรู้ว่าฮาโวเทียในประเทศไทยเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ มีกี่แบบหน้าตาเป็นยังไง ทุกวันนี้ครับก็ที่ผมเลี้ยงอยู่ดูแลอยู่ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 โรงเรือนนะครับ รวมๆแล้วก็โอ้สัก300 สายพันธุ์ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าและจริงๆทุกวันนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากนะครับ เพราะว่าผมได้อยู่ท่ามกลางงานที่ผมรัก แล้วก็ได้อยู่บ้านได้ดูแลครอบครัวนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ผมทำออกมาได้ดีนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมมาถูกทางแล้วแหละ ก็เลยรู้สึกมีความสุขมากครับ แล้วก็อยากจะแบ่งปันความสุขที่ผมมีนะครับ ให้กับทุกคน แล้วก็ให้กับเพื่อนๆพี่ๆในวงการด้วยนะครับ ผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าคนที่สนใจฮาโวเทียนะครับ มาช่วยกัน คอมเมนต์หน่อยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไร อยากจะให้ผมแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันก็อาจจะขาดตกบกพร่องไปนะครับ เพราะว่าแบบตัวผมเองเนี่ยใน channel นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคต่างๆ อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการดูแลการเลี้ยงนะครับ ผมก็เลยอยากจะฝากนะครับ มาช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับสำหรับ EP หน้านะครับ ผมจะทำอะไร ผมจะสอนเทคนิคไหนนะครับ ยังไงฝากติดตามรับชมกันไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผม Earth Pongsakorn นะครับ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับ และพบกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดความรู้และเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับฮาโวเทีย จากทางช่อง Earth Pongsakorn ด้วยนะครับ สวัสดีครับ